กศน.อำเภอปางศิลาทอง ขอเสนองานดีเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นายพานนท์ มุสิกปาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปางศิลาทอง ได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อ แผ่นพับ ใบปลิว 3 สัปดาห์ประชาธิปไตย เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ออกมาใช้สิทธิของตนเอง ในวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ครูกศน.ตำบล พร้อมด้วยอาสาสมัคร ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตามโครงการส่งเสริมให้เครือข่าย ซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติ หรือเป็นผู้สังเกตการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่